มหาวิทยาลัยชั้นนำจากยุโรปและอเมริกาเริ่มส่งนักวิจัยเข้ามาร่วมทำงานกับนักวิชาการไทยห้องทดลองใหม่ๆ ถูกตั้งขึ้นในกรุงเทพเชียงใหม่และขอนแก่นโดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเช่นเทคโนโลยีดูดซับคาร์บอนจากอากาศโดยตรง และระบบเกษตรกรรมอัจฉริยะที่ปล่อยคาร์บอนต่ำสิ่งเหล่านี้ทำให้ประเทศไทยถูกยกย่อง ว่าเป็นศูนย์กลางวิจัยสีเขียวแห่งเอเชีย สังคมโลกเองก็เริ่มปรับทัศนคติใหม่ต่อไทยสื่อมวลชนที่เคยรายงานข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือวัฒนธรรมเป็นหลักเริ่มหันมาพูดถึงบทบาทของไทยในฐานะผู้นำด้านการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม CNN ถึงกับจัดทำสารคดีชื่อ Thailand the Green Key of the Planet ขณะที่ The Guardian เขียนบทความชื่นชมว่าไทยไม่เพียงสร้างแรงบันดาลใจแต่ยังเปิดเส้นทางใหม่ให้กับนานาประเทศ ในด้านเศรษฐกิจไทยเริ่มได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาลบริษัทด้านพลังงานหมุนเวียนผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดคนรุ่นใหม่หันมาสนใจทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและหลายโครงการได้รับการสนับสนุนจากกองทุนระหว่างประเทศเศรษฐกิจที่เคยพึ่งพาการท่องเที่ยวและการส่งออกเริ่มมีเสาหลักใหม่คือเศรษฐกิจสีเขียวที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ประชาชนไทยเองก็เริ่มปรับพฤติกรรมชีวิตประจำวันหลายครอบครัวหันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งบนหลังคาบ้านโรงเรียนและวัดหลายแห่งเปิดโครงการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมให้เด็กนักเรียนในขณะที่สังคมเมืองใหญ่เริ่มมีการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นและมีการสร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นทั่วกรุงเทพ ผลสะท้อนที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของโลกต่อประเทศไทยจากประเทศที่ถูกมองว่าเล็กและเป็นเพียงผู้ตามกลับกลายเป็นประเทศที่มีบทบาทในการกำหนดทิศทางของโลกในอนาคตการประชุมระดับนานาชาติครั้งต่อๆมาล้วนเชิญไทยไปเป็นผู้ร่วมกำหนดวาระเสมอสิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นไปอยู่บนเวทีโลกอย่างสง่างาม ในเวลาไม่กี่ปีหลังจากการลงนามความร่วมมือระหว่างไทยกับยุโรปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเริ่มปรากฏชัดเจนปริมาณคาร์บอนในบรรยากาศที่เคยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเริ่มมีแนวโน้มลดลงส่วนหนึ่งมาจากการที่ไทยสามารถกักเก็บคาร์บอนได้ในปริมาณมหาศาลป่าไม้หลายพื้นที่ที่เคยถูกคุกคามได้รับการฟื้นฟูจนกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และกังหันลมที่กระจายอยู่ทั่วประเทศผลิตพลังงานสะอาดส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านสร้างทั้งรายได้และภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศ สื่อระดับโลกพากันรายงานถึงความสำเร็จนี้โดยใช้คำยกย่องที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนบางฉบับเรียกไทยว่าหัวใจสีเขียวแห่งเอเชีย ขณะที่อีกหลายสำนักเขียนว่ากุญแจสีเขียวของมนุษยชาติ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาคนทั่วโลกเปลี่ยนจากประเทศเล็กๆที่มักถูกมองข้ามไปเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความเป็นไปได้ใหม่ๆของโลก การประชุมสภาพภูมิอากาศโลกครั้งต่อมาที่กรุงปารีสไทย ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพร่วมและนายกรัฐมนตรีไทยขึ้นกล่าวปาฐกถาเปิดงานด้วยประโยคที่สร้างแรงสั่นสะเทือนว่าประเทศไทยเล็กเกินกว่าจะเปลี่ยนโลกทั้งใบเพียงลำพังแต่โลกทั้งใบก็ใหญ่เกินกว่าจะอยู่รอดได้หากขาดความร่วมมือ ประโยคนี้ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกและกลายเป็นวลีประวัติศาสตร์ ในสังคมไทยเองคนรุ่นใหม่เกิดความภาคภูมิใจในชาติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเขาเห็นว่าบทบาทของไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอนุรักษ์วัฒนธรรมแต่ยังรวมถึงการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับโลกโรงเรียนหลายแห่งเพิ่มหลักสูตรด้านสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยไทยได้รับความร่วมมือด้านงานวิจัยจากต่างประเทศมากขึ้นและเยาวชนจำนวนมากเริ่มฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักนวัตกรรมเพื่อช่วยโลก ทั่วโลกเริ่มเดินตามโมเดลไทยยุโรปนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในนโยบายท้องถิ่นบางประเทศในแอฟริกาและอเมริกาใต้ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญไทย เพื่อนำแนวคิดการจัดการป่าไม้ไปใช้ในประเทศของตนภาพที่เคยเป็นไปไม่ได้กลายเป็นความจริงเมื่อโลกทั้งใบเริ่มยกย่องไทยในฐานะผู้นำที่เปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส และในที่สุดเมื่อมีการจัดพิธีประกาศรางวัลระดับโลกเพื่อยกย่องประเทศที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการต่อสู้กับโลกร้อนชื่อของประเทศไทยก็ถูกประกาศขึ้นท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องผู้คนทั่วโลกต่างยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพและยอมรับในบทบาทใหม่ของไทยภาพธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดเคียงข้างธงนานาชาติกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ตลอดกาล นี่คือจุดสูงสุดที่ประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าเป็นกุญแจสีเขียวแห่งมนุษยชาติไม่ใช่เพียงประเทศหนึ่งในโลกแต่เป็นความหวังที่ทำให้ทั้งโลกได้เห็นว่าความร่วมมือศรัทธาและความตั้งใจจริงสามารถพลิกชะตาของมนุษยชาติได้ ผู้คนทั่วโลกต่างยังคงพูดถึงความสำเร็จของประเทศไทยในฐานะตัวอย่างแห่งการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นความหวังสื่อสารมวลชนยังคงตีพิมพ์บทความที่ยกย่องแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมของไทยมหาวิทยาลัยต่างๆส่งนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้วิธีคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมระดับโลกต่างยกมือให้เครดิตว่าหากไม่มีการก้าวขึ้นมาของประเทศไทยโลกอาจยังคงหลงทางอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวัง แม้แต่ประชาชนในประเทศที่เคยไม่ใส่ใจต่อวิกฤตโลกร้อนก็เริ่มหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างประหยัดพลังงานหันมาใช้ของที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยังคงเอ่ยถึงประเทศไทยว่าเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงผู้คนจำนวนมากเดินทางมาไทยไม่ใช่เพียงเพื่อการท่องเที่ยวแต่เพื่อเรียนรู้โมเดลสีเขียวที่โลกต้องการ ผลสะท้อนกลับมายังคนไทยเองก็ชัดเจนประเทศที่เคยพึ่งพิงการส่งออกและการท่องเที่ยวเป็นหลักกลับมีรากฐานเศรษฐกิจใหม่ที่แข็งแกร่งยั่งยืนและมั่นคงเยาวชนรุ่นใหม่เกิดความเชื่อมั่นในพลังของตนเองว่าประเทศเล็กๆอย่างไทยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้และนี่คือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น โลกทั้งใบจดจำประเทศไทยในฐานะกุญแจสีเขียวแห่งมนุษยชาติสัญลักษณ์ของความร่วมมือและศรัทธาในพลังของความดีเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์รู้สึกสิ้นหวังต่ออนาคตพวกเขาจะหันกลับมามองประเทศไทยและกล่าวด้วยเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาว่าหากประเทศไทยทำได้โลกทั้งโลกก็ต้องทำได้เช่นกัน เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วทั้งห้องประชุมใหญ่เมื่อเวทีการอภิปรายสิ้นสุดลงนักศึกษาจากเคมบริดจ์ผู้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับประเทศไทยยืนอยู่ตรงกลางแสงไฟจับจ้องมาที่เขาแต่สิ่งที่สะท้อนออกไปไกลกว่านั้นคือความหมายของสิ่งที่เขานำเสนอผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมเริ่มออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เปรียบเสมือนจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศเล็กๆที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังที่โลกทั้งใบกำลังแสวงหา การบรรยายของนักศึกษาเคมบริดจ์คนนี้ถูกเชิญไปฉายในงานสัมมนาระดับโลกอย่าง World Climate Forum ที่เจนีวาผู้แทนจากหลายประเทศต่างรอคอย เพื่อฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเมื่อภาพของประเทศไทยถูกฉายบนจอใหญ่กลางห้องประชุมพร้อมตัวเลขและข้อมูลที่น่าทึ่งเสียงฮือฮาก็ดังก้องไปทั่วบางประเทศถึงกับเสนอความร่วมมือแบบทันทีกับไทยโดยไม่รอการเจรจาอย่างเป็นทางการพวกเขาเห็นว่านี่อาจเป็นโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือ ขณะเดียวกันสื่อมวลชนระดับโลกอย่าง BBC CNN และ The Guardian ต่างตีข่าวใหญ่โตพาดหัวไปในทิศทางเดียวกันว่า ประเทศไทยอาจเป็นความหวังเดียวในการหยุดยั้งโลกร้อน ข่าวนี้แพร่กระจายรวดเร็วและสร้างแรงสั่นสะเทือนในหมู่คนรุ่นใหม่ทั่วโลกผู้คนเริ่มมองหาข้อมูลเกี่ยวกับไทยค้นหานโยบายด้านสิ่งแวดล้อมและแชร์เรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ป่าไม้และการใช้พลังงานสะอาดของไทยไปทั่วโซเชียลมีเดีย ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ภาพลักษณ์ของไทยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากประเทศที่หลายคนรู้จักเพียงด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมกลายเป็นประเทศที่ถูกยกย่องว่าอาจเป็นเสาหลักสำคัญของโลกในการต่อสู้กับวิกฤตโลกร้อนสิ่งนี้ทำให้รัฐบาลไทยเองเริ่มพิจารณานโยบายด้านสิ่งแวดล้อมใหม่ๆอย่างจริงจังพร้อมทั้งเตรียมการประชุมเพื่อหารือกับนานาชาติคณะผู้แทนจากยุโรปเดินทางมาถึงกรุงเทพในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคาดหวังสนามบินสุวรรณภูมิกลายเป็นจุดรวมสายตาของสื่อทั้งไทยและต่างประเทศเมื่อขบวนผู้แทนการทูตและนักวิชาการสิ่งแวดล้อมระดับโลกก้าวออกมาพร้อมเอกสารและแผนงานความร่วมมือเสียงชัตเตอร์จากกล้องถ่ายภาพดังขึ้นไม่หยุดบ่งบอกถึงความสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้รัฐบาลไทยจัดการต้อนรับอย่างสมเกียรติพร้อมเตรียมเวทีหารือระดับนานาชาติที่ทำเนียบรัฐบาล ในการประชุมครั้งแรกผู้แทนยุโรปแสดงความจริงใจโดยเสนอข้อตกลงเบื้องต้นที่จะช่วยสนับสนุนไทยทั้งด้านงบประมาณและเทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ในการอนุรักษ์ป่าไม้และพัฒนาโครงการพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมและพลังงานชีวมวลข้อเสนอนี้ถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญเพราะมันไม่ใช่แค่การลงทุนแต่เป็นการยอมรับในศักยภาพของไทยในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลง สื่อไทยรายงานตลอดเวลาการเจรจาและประชาชนจำนวนมากเฝ้าติดตามด้วยความตื่นเต้นหลายคนแสดงความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยได้รับการยอมรับในเวทีโลกและเชื่อว่านี่อาจเป็นโอกาสที่จะพลิกโฉมอนาคตของชาติจากประเทศกำลังพัฒนาสู่ประเทศที่มีบทบาทกำหนดทิศทางของโลกในด้านสิ่งแวดล้อมบรรยากาศในการเจรจาเต็มไปด้วยความจริงจังนักวิชาการไทยได้เสนอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่สามารถผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อสร้างโมเดลการพัฒนาอย่างยั่งยืนผู้แทนยุโรปหลายคนถึงกับยกย่องว่านี่คือสมบัติทางความคิดที่โลกต้องเรียนรู้และนำไปปรับใช้ เมื่อการประชุมดำเนินไปเรื่อยๆก็เริ่มมีการพูดถึงการจัดตั้งศูนย์กลางวิจัยและนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยโดยมีทั้งทุนวิจัยและบุคลากรจากยุโรปเข้ามาร่วมพัฒนาโครงการร่วมกันสิ่งนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยยิ่งโดดเด่นมากขึ้นในฐานะแกนกลางของความร่วมมือระดับโลกในการต่อสู้กับโลกร้อนและเมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกผู้คนต่างเริ่มพูดถึงประเทศไทยในฐานะประเทศที่อาจถือกุญแจแห่งความหวังที่แท้จริงประชาชนในยุโรปจำนวนมากออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลของตนเดินหน้าความร่วมมือนี้โดยเร็วพวกเขามองว่าหากปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยโลกอาจไม่มีวันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงการเจรจาดำเนินต่อเนื่องหลายวันเต็มไปด้วยรายละเอียดและข้อเสนอหลากหลายที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยทั้งเรื่องการรักษาป่าไม้การลดคาร์บอนเครดิตการพัฒนาพลังงานสะอาดและการสร้างโครงการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างนักวิชาการยุโรปกับนักวิชาการไทยทุกการสนทนาเต็มไปด้วยความเข้มข้นเพราะนี่ไม่ใช่แค่สัญญาทางเศรษฐกิจแต่คือการกำหนดทิศทางอนาคตของโลกทั้งใบ เมื่อเข้าสู่วันสุดท้ายของการประชุมบรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังห้องประชุมใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลถูกตกแต่งอย่างสง่างามธงชาติของประเทศต่างๆ ในยุโรปตั้งเรียงเคียงข้างกับธงไตรรงค์ของไทยแสดงถึงสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือที่กำลังจะเกิดขึ้นผู้แทนจากสหภาพยุโรปประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาพร้อมจะลงทุนกองทุนขนาดใหญ่เพื่อสนับสนุนไทย ในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลกไม่ว่าจะเป็นการวิจัยเทคโนโลยีสีเขียวการอนุรักษ์ป่าไม้และการพัฒนาพลังงานทดแทน เสียงปรบมือดังก้องทันทีที่ร่างข้อตกลงถูกอ่านออกมาผู้แทนจากทั้งสองฝ่ายเดินขึ้นสู่เวทีพร้อมเอกสารข้อตกลงที่มีตราประทับทางการเมื่อปากกาถูกวางลงบนกระดาษในวินาทีนั้นทั้งสื่อและผู้คนทั่วโลกต่างส่งเสียงฮือฮานี่คือข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ที่ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศกำลังพัฒนาชาติแรกที่ถูกยอมรับอย่างเป็นทางการให้เป็นผู้นำด้านการแก้ไขปัญหาโลกร้อน ข่าวด่วนจากสื่อระดับโลกพาดหัวไปในทิศทางเดียวกัน ยุโรปจับมือไทยสร้างพันธมิตรเพื่อโลกสีเขียว ภาพการลงนามถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกในเวลาเพียงไม่กี่นาทีบนโซเชียลมีเดียกระแสความภาคภูมิใจล้นหลามผู้คนทั้งชาวไทยและต่างชาติพากันแชร์ข้อความยกย่องประเทศเล็กๆ ที่มีหัวใจใหญ่พอที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของโลก ในประเทศไทยเองประชาชนออกมาฉลองตามท้องถนนหลายเมืองมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เช่นการปลูกต้นไม้การเดินรณรงค์ลดการใช้พลังงานและการประกาศแคมเปญไทยเพื่อโลก ที่ถูกขับเคลื่อนโดยคนรุ่นใหม่สังคมไทยเต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่นว่าประเทศกำลังเดินเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่เพียงเป็นประโยชน์ต่อประชาชนของตนเองแต่ยังต่อมนุษยชาติทั้งหมด และในค่ำคืนนั้นภาพจากโดรนที่ถ่ายทอดสดให้คนทั่วโลกได้ชมคือแสงไฟจากอาคารสำคัญในกรุงเทพที่ถูกปิดเพื่อลดการใช้พลังงานพร้อมกับข้อความตัวอักษรสีเขียวบนท้องฟ้าที่เกิดจากโดรนแปรอักษรว่า Thailand for the World ภาพนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ตราตรึงใจผู้คนและถูกพูดถึงไปอีกหลายปี หลังจากการลงนามข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างไทยและยุโรปข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วประเทศมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกกลางและอเมริกาต่างก็เริ่มแสดงท่าทีสนใจที่จะเข้ามามีส่วนร่วมหลายประเทศประกาศว่าอยากจะเข้าร่วมกองทุนสิ่งแวดล้อมที่ตั้งขึ้นในไทยเพื่อไม่ให้ตนเองตกขบวนความร่วมมือระดับโลกครั้งนี้นักลงทุนเอกชนจากหลายชาติรีบติดต่อเข้ามาเพื่อขอมีส่วนร่วมในโครงการพลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ที่ภาคอีสานโครงการกังหันลมตามแนวชายฝั่งทะเลหรือแม้แต่โครงการจัดการขยะพลังงานชีวภาพที่หลายเมืององค์ของไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำจากยุโรปและอเมริกาเริ่มส่งนักวิจัยเข้ามาร่วมทำงานกับนักวิชาการไทยห้องทดลองใหม่ๆถูกตั้งขึ้นในกรุงเทพเชียงใหม่และขอนแก่นโดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเช่นเทคโนโลยีดูดซับคาร์บอนจากอากาศโดยตรงและระบบเกษตรกรรมอัจฉริยะที่ปล่อยคาร์บอนต่ำสิ่งเหล่านี้ทำให้ประเทศไทยถูกยกย่องว่าเป็นศูนย์กลางวิจัยสีเขียวแห่งเอเชีย สังคมโลกเองก็เริ่มปรับทัศนคติใหม่ต่อไทยสื่อมวลชนที่เคยรายงานข่าวเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือวัฒนธรรมเป็นหลักเริ่มหันมาพูดถึงบทบาทของไทยในฐานะผู้นำด้านการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม CNN ถึงกับจัดทำสารคดีชื่อ Thailand the Green Key of the Planet ขณะที่ The Guardian เขียนบทความชื่นชมว่าไทยไม่เพียงสร้างแรงบันดาลใจแต่ยังเปิดเส้นทางใหม่ให้กับนานาประเทศ ในด้านเศรษฐกิจไทยเริ่มได้รับผลประโยชน์อย่างมหาศาลบริษัทด้านพลังงานหมุนเวียนผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดคนรุ่นใหม่หันมาสนใจทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมและหลายโครงการได้รับการสนับสนุนจากกองทุนระหว่างประเทศเศรษฐกิจที่เคยพึ่งพาการท่องเที่ยวและการส่งออกเริ่มมีเสาหลักใหม่คือเศรษฐกิจสีเขียวที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ประชาชนไทยเองก็เริ่มปรับพฤติกรรมชีวิตประจำวันหลายครอบครัวหันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งบนหลังคาบ้านโรงเรียนและวัดหลายแห่งเปิดโครงการสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมให้เด็กนักเรียนในขณะที่สังคมเมืองใหญ่เริ่มมีการใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นและมีการสร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นทั่วกรุงเทพผลสะท้อนที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของโลกต่อประเทศไทยจากประเทศที่ถูกมองว่าเล็กและเป็นเพียงผู้ตามกลับกลายเป็นประเทศที่มีบทบาทในการกำหนดทิศทางของโลกในอนาคตการประชุมระดับนานาชาติครั้งต่อๆมาล้วนเชิญไทยไปเป็นผู้ร่วมกำหนดวาระเสมอสิ่งนี้ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นไปอยู่บนเวทีโลกอย่างสง่างามในเวลาไม่กี่ปีหลังจากการลงนามความร่วมมือระหว่างไทยกับยุโรปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเริ่มปรากฏชัดเจนปริมาณคาร์บอนในบรรยากาศที่เคยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเริ่มมีแนวโน้มลดลงส่วนหนึ่งมาจากการที่ไทยสามารถกักเก็บคาร์บอนได้ในปริมาณมหาศาลป่าไม้หลายพื้นที่ที่เคยถูกคุกคามได้รับการฟื้นฟูจนกลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้งโครงการพลังงานแสงอาทิตย์และกังหันลมที่กระจายอยู่ทั่วประเทศผลิตพลังงานสะอาดส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านสร้างทั้งรายได้และภาพลักษณ์ใหม่ให้กับประเทศ สื่อระดับโลกพากันรายงานถึงความสำเร็จนี้โดยใช้คำยกย่องที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนบางฉบับเรียกไทยว่าหัวใจสีเขียวแห่งเอเชีย ขณะที่อีกหลายสำนักเขียนว่ากุญแจสีเขียวของมนุษยชาติ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาคนทั่วโลกเปลี่ยนจากประเทศเล็กๆที่มักถูกมองข้ามไปเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความเป็นไปได้ใหม่ๆของโลกการประชุมสภาพภูมิอากาศโลกครั้งต่อมาที่กรุงปารีสไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพร่วมและนายกรัฐมนตรีไทยขึ้นกล่าวปาฐกถาเปิดงานด้วยประโยคที่สร้างแรงสั่นสะเทือนว่าประเทศไทยเล็กเกินกว่าจะเปลี่ยนโลกทั้งใบเพียงลำพังแต่โลกทั้งใบก็ใหญ่เกินกว่าจะอยู่รอดได้หากขาดความร่วมมือ ประโยคนี้ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกและกลายเป็นวลีประวัติศาสตร์ในสังคมไทยเองคนรุ่นใหม่เกิดความภาคภูมิใจในชาติอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนพวกเขาเห็นว่าบทบาทของไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การอนุรักษ์วัฒนธรรมแต่ยังรวมถึงการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับโลกโรงเรียนหลายแห่งเพิ่มหลักสูตรด้านสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยไทยได้รับความร่วมมือด้านงานวิจัยจากต่างประเทศมากขึ้นและเยาวชนจำนวนมากเริ่มฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักนวัตกรรมเพื่อช่วยโลก ทั่วโลกเริ่มเดินตามโมเดลไทยยุโรปนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในนโยบายท้องถิ่นบางประเทศในแอฟริกาและอเมริกาใต้ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญไทย เพื่อนำแนวคิดการจัดการป่าไม้ไปใช้ในประเทศของตนภาพที่เคยเป็นไปไม่ได้กลายเป็นความจริงเมื่อโลกทั้งใบเริ่มยกย่องไทยในฐานะผู้นำที่เปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส และในที่สุดเมื่อมีการจัดพิธีประกาศรางวัลระดับโลกเพื่อยกย่องประเทศที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการต่อสู้กับโลกร้อนชื่อของประเทศไทยก็ถูกประกาศขึ้นท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้องผู้คนทั่วโลกต่างยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพและยอมรับในบทบาทใหม่ของไทยภาพธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดเคียงข้างธงนานาชาติกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ตลอดกาล นี่คือจุดสูงสุดที่ประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าเป็นกุญแจสีเขียวแห่งมนุษยชาติไม่ใช่เพียงประเทศหนึ่งในโลกแต่เป็นความหวังที่ทำให้ทั้งโลกได้เห็นว่าความร่วมมือศรัทธาและความตั้งใจจริงสามารถพลิกชะตาของมนุษยชาติได้ ผู้คนทั่วโลกต่างยังคงพูดถึงความสำเร็จของประเทศไทยในฐานะตัวอย่างแห่งการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นความหวังสื่อสารมวลชนยังคงตีพิมพ์บทความที่ยกย่องแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมของไทยมหาวิทยาลัยต่างๆส่งนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้วิธีคิดแบบเศรษฐกิจพอเพียงนักวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมระดับโลกต่างยกมือให้เครดิตว่าหากไม่มีการก้าวขึ้นมาของประเทศไทยโลกอาจยังคงหลงทางอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวัง แม้แต่ประชาชนในประเทศที่เคยไม่ใส่ใจต่อวิกฤตโลกร้อนก็เริ่มหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตอย่างประหยัดพลังงานหันมาใช้ของที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยังคงเอ่ยถึงประเทศไทยว่าเป็นแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงผู้คนจำนวนมากเดินทางมาไทยไม่ใช่เพียงเพื่อการท่องเที่ยวแต่เพื่อเรียนรู้โมเดลสีเขียวที่โลกต้องการ ผลสะท้อนกลับมายังคนไทยเองก็ชัดเจนประเทศที่เคยพึ่งพิงการส่งออกและการท่องเที่ยวเป็นหลักกลับมีรากฐานเศรษฐกิจใหม่ที่แข็งแกร่งยั่งยืนและมั่นคงเยาวชนรุ่นใหม่เกิดความเชื่อมั่นในพลังของตนเองว่าประเทศเล็กๆอย่างไทยสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้และนี่คือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น โลกทั้งใบจดจำประเทศไทยในฐานะกุญแจสีเขียวแห่งมนุษยชาติสัญลักษณ์ของความร่วมมือและศรัทธาในพลังของความดีเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์รู้สึกสิ้นหวังต่ออนาคตพวกเขาจะหันกลับมามองประเทศไทยและกล่าวด้วยเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาว่าหากประเทศไทยทำได้โลกทั้งโลกก็ต้องทำได้เช่นกัน เสียงปรบมือดังก้องไปทั่วทั้งห้องประชุมใหญ่เมื่อเวทีการอภิปรายสิ้นสุดลงนักศึกษาจากเคมบริดจ์ผู้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับประเทศไทยยืนอยู่ตรงกลางแสงไฟจับจ้องมาที่เขาแต่สิ่งที่สะท้อนออกไปไกลกว่านั้นคือความหมายของสิ่งที่เขานำเสนอผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมเริ่มออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้เปรียบเสมือนจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศเล็กๆที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังที่โลกทั้งใบกำลังแสวงหา เมื่อเวลาผ่านไปหลายปีเรื่องราวที่เริ่มต้นจากการเปิดเผยของนักศึกษาเคมบริดจ์เพียงคนเดียวได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของโลกจากวันนั้นที่ห้องประชุมเล็กๆในยุโรปสั่นสะเทือนด้วยหลักฐานและข้อมูลที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองประเทศไทย บัดนี้โลกทั้งใบต่างรู้จักประเทศไทยในฐานะกุญแจสำคัญของอนาคต ประเทศไทยไม่เพียงแต่สร้างแรงบันดาลใจแต่ยังพิสูจน์ด้วยการลงมือทำจริงป่าไม้ที่เคยถูกบุกรุกค่อยๆ ฟื้นคืนกลายเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนขนาดมหึมาที่โลกต้องการเกษตรกรจำนวนมากเปลี่ยนจากวิธีการเกษตรเชิงทำลายมาเป็นเกษตรอินทรีย์ที่รักษาดินและน้ำอย่างยั่งยืนเมืองใหญ่เริ่มมีระบบพลังงานหมุนเวียนที่ใช้ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ลมและชีวมวลจน ลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลลงอย่างมหาศาล เสียงสะท้อนจากโลกภายนอกชัดเจนยิ่งขึ้นสื่อระดับนานาชาติยังคงพูดถึงประเทศไทยในฐานะความหวังเดียว ของยุคโลกร้อนนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่เขียนบทความยกย่องไทยว่าเป็นแบบอย่างของการผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมใหม่ได้อย่างกลมกลืนในขณะเดียวกันผู้นำโลกเองก็ต้องยอมรับว่าหากจะหาทางรอดจากหายนะที่กำลังคืบคลานไม่มีประเทศใดถูกละเลยได้อีกโดยเฉพาะประเทศไทย ในแผ่นดินไทยผู้คนเริ่มสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเด็กๆ ที่เคยเติบโตท่ามกลางปัญหาสิ่งแวดล้อมวันนี้ได้เห็นป่าไม้ที่เขียวขจีสายน้ำที่ใสสะอาด และท้องฟ้าที่ไร้หมอกควันพวกเขาเติบโตมากับความเชื่อมั่นว่าประเทศของตนสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อโลกได้ และความเชื่อนี้กลายเป็นพลังที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น สังคมไทยเปลี่ยนวิธีคิดจากการไล่ตามการเติบโตทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวมาเป็นการสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตของผู้คนเสียงหัวเราะในหมู่บ้านเสียงเด็กวิ่งเล่นริมทุ่งนาและเสียงชาวบ้านที่ภูมิใจในผืนดินของตนกลายเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ในเวทีนานาชาติชื่อของประเทศไทยยังคงถูกกล่าวถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการประชุมสหประชาชาติ หรือเวทีด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลกผู้แทนจากไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าร่วมแต่คือผู้สร้างแรงบันดาลใจ ผู้นำหลายประเทศยอมรับว่าหากไม่มีประเทศไทยโลกอาจยังคงหลงทางอยู่ในความมืดมน นักศึกษาจากเคมบริดจ์คนนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่ว่าเสียงเพียงหนึ่งเสียงก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของโลกได้เขาไม่ใช่แค่ผู้เปิดเผย แต่เป็นจุดประกายที่ทำให้มนุษยชาติทั้งมวลหันกลับมามองสิ่งที่ถูกมองข้าม และในที่สุดก็ทำให้ประเทศหนึ่งที่เล็กในสายตาของใครหลายๆ คนกลายเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหัวใจของผู้คน ภาพของโลกที่กำลังฟื้นคืนจากวิกฤตเป็นบทพิสูจน์ที่ไม่มีใครอาจปฏิเสธได้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มจากความศรัทธาและการลงมือทำประเทศไทยได้ยืนยันให้เห็นแล้วว่าแม้จะไม่ร่ำรวยที่สุดแม้จะไม่ได้เป็นมหาอำนาจแต่ก็สามารถนำทางทั้งโลกไปสู่ความหวังได้ เมื่อกล้องค่อยๆซูมออกจากภาพป่าไม้เขียวขจีที่ทอดยาวไปสุดสายตาเสียงบรรยายสุดท้ายดังขึ้นว่า นี่คือเรื่องราวของประเทศไทยดินแดนที่เคยถูกมองข้ามแต่กลับกลายเป็นแสงสว่างนำทางมนุษยชาติหากประเทศไทยทำได้โลกทั้งใบก็ต้องทำได้เช่นกัน แล้วภาพก็ตัดไปเหลือเพียงความเงียบ และเสียงลมหายใจของโลกที่ยังคงดำเนินต่อไปด้วยความหวังตลอดกาล